สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรัก สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอายับไปอีก ขึ้นมา ขึ้นมาโลด
ไอ้ติ้งมาให้อาร์ต
เอาอ่านติ
โดย
โอเคสะ
บอกก็ลืมโพสต์ไว้
เรากำลังจะไปไหนกันคะหนู
สวัสดีครับพี่น้อง ขออนุญาตนะคะ
เรากำลังกำลังจะไป
สวัสดีครับพี่น้อง เรากำลังจะไปบ้านคุณอาหมีนั่นเองค่ะ
คุณแม่กำลังกากีนั่นเองนะฮะ
ค่ะบ้านคุณแม่นั่นเอง
สิไปเอาก้า ก้าบ่พ่อหน้า ก้าบ่พ่อหน้าแต่ว่าเรือนา
กะ
งงบ่
งงไหมคะแม่ถึงว่าข่าวที่เราอยากได้นั้นบ่พอพี่น้อง ก็เลยต้องต้องเอาที่อื่นมา
เขาดอเขาดอ
ค่ะ
ที่จริงกะเฮามันก็เรืออยู่ แต่มันเป็นเขากลาง เป็นเขากลางเลย ก็เลยสิไปเอา
เดี๋ยวเราไปเอาข้าวดอค่ะ เอามาใส่หน้าหน้าโน้นค่ะพี่น้อง
ปลาทางก็เปื่อนให้น้อง
เอ้ย
อุ้ยไปสวนนี่
โอ้ยผัวเขาคือเป้าหมาย
เอา
อ้า
ฮ่าฮ่า
ยเอาดำหน้าคือดำหน้าสั้นกัน
เดี๋ยวนะหายเดียวเราก็ได้
ผัวเขาคือเป้าหมายพี่น้องเอ้ยบ่ได้จับได้ไปแย่งกันยังดี
น้ำหายน้ำนาโอเค ไปเบิ่งกันทางหนา
ค่ะ
กดออกผัวหนูเป็นบ่
ผัวหนูดำหน้าสองผมสองแม่ลูกค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
แม่นแล้วค่ะนะผัวหนูนะ
อืม
ดำหน้าสองแม่ลูกเด้อพี่น้อง
เอาเอามึงได้เล่นน้ำนะน้องผัวเล่นน้ำ
แน่นอนสองไอ้น้องพอนะ
อืม
บาวดุกับบ่าวยังบุสองไอ้น้องหันมาทางนี้ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือ
ว้าย
นาคุณลุง
ดามสองคนนะบ่
นาคุณลุงบอกบ่แม่นที่ตัว
หืม แม่ใหญ่วันดามสองคน
อืมโอ้
น้ำมันไห้น้ำหน้าบนอึดได้อยากพี่น้องเอ้ยแถบสิเป่งหนี
แต่ว่า
หลายโผดโพ
แต่ว่าบ่มีบ่ไลฟ์บ่วะ
ที่จริงก็อยากจ้างดำแต่มันทำบ่มีคน ตอนนี้พักกระดำนาภายนาลาวเนาะ
ค่ะ
ฮะ ซะว่าเป็นจั่งซั้น เอ้า ผัดมันลงขุมอีกอีเอื้อย มันสิมาบีมันสิมา อั่น ปีนอยู่แถวนี้แหละนี่ โลดนี่ก็ได้ ท่านผู้ชม โอ๊ย ขี้คร้านขนกล้าเดะบัดนี้
แม่มันดีเด้อสินขยันเหียนเหียกะ กินเหียเดี๋ยวบ่ได้เบิ่งได้เนาะ
เดี๋ยวถอยรถมาอีกก่อน
โอ้ยบ่เห็นดอกเห็นนี่
เจ้าจะว่าคืออะไรเด้อ
อืม
ว่ามันจังแดดยังว่า
อืม
เมื่อวานฝนตก
แม่ไปกับลูกอยู่เฮ็ดแนวใดซั้นน่ะ
ได้แดงอ่ะเทเนาะอันนี้ก็ได้
คุณแม่ไปแต่ว่าคุณลูกเพิ่นยังอยู่
แม่หนูจะมาเมื่อใดเด้
อืม
กลับมาแล้วแม่จะนั่น
ตายนี่
จะแม่นฉลาดคักเนาะ
โอ้ยใส่นะบันนี้ให้คนกะมา
อ้าว อีเอื้อย
กระเทยสู้ค่ะ
เออ <laughs> อืม อืม
เจ้าละภาพแต่ไทย
อืม
บ่ไล่กระจกป้องมาให้เราอยู่เฮ้
ซ้ายก็ที่ทำไมล่ะ
ตั้งครบรอบแม่เบิดพวกหางบริษัทเนี่ย
อีร้อยมึงเลือกเอาตัวหางตัดเด้อตัดหาง
นี่จ้ายังสามจอก
<laughs>
ผู้บ้าเลยนะ
ไปเบิ่งได้ผู้บ่าวโลกะ
โอ้ตายแล้ว
ลูกผู้บ่าวบนโลกะ
อืม อันผู้ใดก็โลกให้นี่ยาย
ลูกยายเก้าอีกเด้
ฮะ
ลูกนายเก้าจะพงนั่น
ไผวะ
ลูกเก้า
บ่าวน้อยบ่
เจ้าหมอยก็เบาจัด
อ๋อ ป๊าดตัวเขาโลกเก่งอีหลี
โอ้ยแป๊บเดียว
ลกมื้อเช้านี่ตินี่นะ เขาลกหรือเขาสาก
จะเขาลงได้แหละได้หลายเบิ้งในพ่อชั่วโมง
ป๊า ได้จักมัด
ร้อยหกสิบ นับเบิ่งดูหาเธอมันบ่ฮะ เขาว่าเขาได้ร้อยหกสิบเขาว่าจะได้สี่สิบนี่
นับนับ
แม่นะแม่แต่
อีหนูมึงนับเบิ่งก่อนดู
เอาไปนะหกมาก
เอาเอาเอาไปเลี้ยงซะก่อนจั่งไปนับอยู่พู้
ไม่น่าไปแต่ที่กระโลกเลย
โอ้ ย
เอา
หิวกำละจักมัดก็นับไปพร้อมเลอะกำละสี่เป็นแปดไปเทื่อแปด แล้วก็ไปนั่งเลี้ยงสินับอีกอยู่
ไปนั่งไปนั่งเรียงว่า เออ มัดนี้มันเป็นจั่งซี้ มัดนั้นมันเป็นจั่งซั้น
อย่าลืมตีเบ้างนั่นแหละใครเห็นในนั่น
โอ๊ยตี
เอ้า ยายสิแล้วแหละบ่นี่นะ
จ้า
เหลือแต่สองไร่นี่บ่ ป๊าดตัวเลิศเลอเปอเสอ
โอ้ยเขาบ่ได้เห็นหน้าหลายเนาะ สบายดีเด้อค่ะเด้อ
ของไผสะยางอยู่นะ พ่อใหญ่เลินบ่
โอ้ยยากระบเลือกให้จัดก็ดีเนาะ
โอ้ยบ่จ้างให้ผู้บ่าวดอกผู้บ่าวนก
โอ้ยจะแม่นฟาดเนาะบ่ให้เรื่องยาให้หน่อยเด้อ เฮ้ยผู้บอกบ้าฉันหิวจ้า
<laughs> อืม
เหนื่อยค่ะ
อืม
โอ๊ยผู้บาปจ้างนกกามันบ่เห็นใจกันเลยแหม บ่หิวไหวให้แน่ โอ๊ยเอา
เจแหละเจแหล่บ่นั่นนะ เจแหล่ เจแหล่มากินน้ำกระท่อมเฮ้ย เอามีบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยมาให้กินแน่ <laughs> เอา เสียเมื่อตัดจะพุ่นดอกแม่เอ้ยบ่ต้องตัดดอก สิเมื่อตัดจะพุ่น อ้าวแม่เพิ่นมาตากะให้บาดนี้
กระเทยผู้บอบบางไม่หิวกล้า
อืม
มาตายแดดก็ตายรถแท้ๆมานี่นะ
มันบ่แม่นแนวของหญิงเลย
มันไม่ใช่
อืม ข้าวอิหยังก็ยายนี่ ข้าวเทแดงเป็นข้าวดอพี่น้อง ใหญ่เลิศนะดำสองคนเพิ่นน่ะบ่ ลูกชายกับลูกไผ่เพิ่นนะจ๊ะ อ๋อ แยกกันเฮ็ด เจแล้วมากินท่อน้ำกระท่อมนั่น น้ำลายเหยเลยนี่ไว้ไว้แน่ โอ้ยกูนายคนมีขอแลกเปลี่ยนนี่ดิ คนกล้าซื้อก็สิตายเลยนี่ ฮะ
บ่ได้เบิด
มันเบิดแต่มันเหลือ งงบ่ เออ เหลือบ่พอ ข้าวกลางน่ะเหลือ ป้าตัวจะแม่น
บ้านตัดถิ่มตาหนึ่ง
พี่น้องอันนั้นมันเงียบแฮงเนาะบรรยากาศมันเงียบแฮง เว้ากันค่อยๆก็ได้ยินมึงดูผู้เจแหละบ่ไกลๆผู้
บ่มีเสียงหยัง
อืม เว้ากันค่อยๆก็ได้ยินคันเฮาสินินทาไผนี่เขาได้ยินเบิดเดะนี่เนาะ <laughs> <laughs> มาซอยน้องวัน ปานนั้นมึงไปคนเดียวแล้วนะว่าซั่น โอ๊ย <laughs> พอดี พอดีเลย มาบอกมึงไปคนเดียวแล้วนะ บ่ไปดอกว่าซั่น อืม ขึ้นมาสิมานำกันเลยได้ โอ้โห
คุณน่ะเราดำให้นี่เราจากเมื่อเด้อ
โอเค <laughs> อย่าให้มันแล้วก็สร้างเด้อทางนั้นนะอืม
ลงไปไว้ ขึ้นมาหอดเตียง
ยายยังลายบ่เจ้านะ ยังลายบ่
หัวยังลายเต๋อปะปูน
ไล่ไปแล้ว
โอ้ แห่งกะสิลงไปไกล
เอาก็คนมันลง
<laughs>
เฮ้ยสิเป็นจังได๋ซะเนาะ แต่มันเปื่อยของก่อนมึงแนะนำเหียน
อืมตัวเนาะ เอา น้ำมักจับเกาะมึงซะเด้อ
ก็เซ่สต่อไม่อัน
เจ้าคือบ่ไปเที่ยวน้ำแม่จะบ่
พาดบ่ได้เฮ็ด แม่ก็ส่วนอยู่
แม่ก็มา ถ้าไปน้ำลัง
แม่มาอุบลบ่เดียวนี่
แม่
ไม่ได้เป็นมาหอดแล้ว
บ่มาก็บ่ทนแหละเป็นหนี้
อ้าวคนนี้
<laughs> อำมาลากากี
บักข้ามว่า พากันไล่ชดคัดแสดงแบบแบบนี้เบิดเงินมันว่ามันว่าให้
<laughs>
เบิดเงินแล้วเนาะคะแนนนี่นะว่า โอ้ยบักข้าม
<laughs>
คะแนนนี่นะเบิดเงิน
โอ้แต่แต่เด้อบักจำหัวมันเนาะ
หนูหนู
เออ
หนู อีเอ้ยคนขึ้นรถ
ชื่อบักทั่วเรียนมาต้อน
คนขึ้นแล้วก็หนาพร้อมเด้อ
เขาบ่ให้เอาขึ้นรถเขาว่า
เออ
บอกมัน แต่อยากได้กุ้งเนี่ยก็
โอ้ยมีผู้คนมีผู้จักจะแม่บันนี้นะ
เอาแบบตั้งเอาบ่
แบบนอน
อ่ะนอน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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโลดอ้าวคาสินนะสิวะเนี่ยเออ
หยุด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 ที่ขึ้น
อืม อืมสิน
นี่อ่ะเจ้าอยู่ยากอยู่ได้เจ้
นอนเอาน้อยนอนจุดก้นเป็น
เออ
รถคือหอนไต รถกล้าสิบ่หาดรถบ่นี่
สี่
หาดอกมันก็ถึงนะ
นอนเอาบ่
คนลง
นอนเอา
แปด
โอ้ย
จะไปดิ
มัดก้ายังมัดเอาแต่ปลายมันบ่อันนี้นะ
ของให้ก้นมันพึ่งจังคือมัดใหญ่
มัดบ่ได้แน่
เจ้านะหัวบ่ทันเขา
ตายแล้วกู
แปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ปารีนับแล้ว
สี่
น่ะหยุดหยุด
เดี๋ยวหนูนับอยู่
บ่ปารีเราเก็บขึ้นมาเมื่อกี้นี่ค่ะ
หก
นับแล้วผู้เลี้ยงนั่นน่ะ
แปด
เอาสู่ตัดสาว
สามสิบเอ็ด
เราเอามาเราอยู่บ้าน
อืม
สามสิบสอง
มาฮุกเอาแล้ว
อืม
เอ้ยโอ้ยองอ่างเดี๋ยวขอเจ้าจะไปดำมานะ
สามสิบห้า
เนาะ
สามสิบหก
แม่นบ่คือยังกี่สี่สิบ
โอ้ยกล่องก็เป็นก้นเป็นหัวซะกันแน่ อีผู้กล่องก็ได้ เดี๋ยวก็นับเอา
ลูกมันปึกนี่แหละ
ได้นะ
กะกะ มัดประจับอยู่บน
เบิ่งในคนวันคนตัดหางกาให้เรา จะแม่นเลิศเลอเปอเซอร์
ห้าสิบสอง
ไปแล้วบ่ต้องเอาลงแต่รถเด้อ ตันหาแล้วก็ยื่นลงไปดำรถ
เอา
โอ้คนนี้แล้วมันสิตายกะโหลกเลยว่า
หกสิบ
มันจะบ่ได้ยากคนแหม
หกสิบสองหกสี่หกสิบหก
สอง หก เจ็ดสิบค่ะ
อืม
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบแปด
อืม
หมุนเบิดเลยแม่มันมันหน่วย
แปดสิบหกค่ะ
อืม
อ่ะ
<laughs> เท่าไรแล้วหนู
เก้าสิบสี่
อืม
หกสิบหกสิบสอง
เท่าไหร่ก็
หกสิบสอง
เอา
เก้าสิบหกแม่
เก้า เก้าเก้าสิบหกมันยังหกสิบสอง
บวกสี่
นั่นแหละหลายคนน่ะ
บวกสี่
สี่
ร้อยค่ะ
เออ
ร้อยสี่มา
หกมากนี่
โอ้ย
ของหนัก
คนลบไงสิมันสิลุบ
ร้อยหกเลยบอ
หก
ร้อยสิบสี่ค่ะ
เท่าไหร่
ร้อยสิบสี่
ร้อยสิบหก
โอ้ยแม่ตาทระวังหนาแข็งนะแม่เด้อ
ร้อยเก้ามา
หวาดเสียวเด้อ
แหมโว้
อ้าว
ย
พอแล้วแม่พอแล้วไม่ต้องตัดดอก เดี๋ยวมาให้เขาตัดเอง
ร้อยยี่สิบแปดค่ะ
เอาขึ้นข้างๆนั้นนะมัน มันวิท้าทายเลย
ตรงปิดนั่นแหละ
เจ๊แหล่ยังลายอยู่บ่เนาะ
แย่ก็ลงหนหา
เจ๊แหล่ แล้วมื้อนี้บ่เจ๊แหล่
แม่ออกแม่แม่
บ่แล้วเนาะยังหลาย
แล้วมื้อนี้บ่
แต่แต่ให้จับ
<laughs>
คุณย่างถูก
เสี่ยวสิแล้วเดี๋ยวได้เสี่ยวนะ
สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก
ให้เสี่ยวมาดำซอยเด้อว่าซั่น บ่ยากดอกต้มกระท่อมรอโลด มันบ่ได้ยากนะ
บ่ได้ยากเลยกินกระท่อมนะวันติ
อืม
กินเดี๋ยวมันจะลง
เท่าใดหนู
ห้าสิบสองห้าสิบหก
อืม
หกสิบน่ะเกิดมาสี่มา
อ๋อ
เลย
เจ้าว่าเพิ่นหยิบของเฮามาแม่
แน่นอนค่ะ
เกิดมาสิ ยุติเอาไว้ให้หนู
ไม่ได้ดอกเอาใหม่เลย
ค่าคนถอยไง
ไปซะบัดนี้เฮ้อบอกน้องสิแมบอยู่หั่นมึงอย่าได้
มาวะ
ผู้ผู้ไปตีลังกาลูกน้องไปแหละผู้ไป
นี่น้อง
มากกว่าอย่าง
น้องบักเลิกนะ
อืม
โอ้ยไปตีลังกาลงอะไร
อืม แล้วก็นั่งข้างนอกแล้วแบบนี้มันเปียกเข้าไปแล้ว
<laughs>
มันยังไม่ได้
สิได้นั่งตากแดดเนาะ
อีเอ้ย
บ่ต้องปิดติเลย
ปิดแล้ววะนี่มันก็ตก
ปิดรถ
โอ้ยอย่าพึ่งพึ่ง
เมื่อนี่สิป้อยผู้มัดแล้วก็ป้อยผู้ลกน้ำ บอกไปเลยว่าสิป้อยยะ
อันยำลงซุมนี้นะอีหนู
ปลา
น้าเมื่อวานนี่ ลูกหวย
มาเกาะ
ลูกหัวใหญ่ๆที่เจ๊น้ำกระติกน้ำเขาไว้เพื่อน
เมื่อกินกระท่อม
ใส่ปากข้าม
สิมา
กระท่อมในไซสิมี
มียังไง แป๊บแป๊บไปบุกไป บุกไปไปบ้านเขาจะเถื่อ จะเป็นส่วนข่อย
เขาเลยขี่รถจักรมาท้องตุ่มเอาช้างไปชั้นเขาซัก
โอเคพี่น้อง คนกะคือเรียบร้อย โอ้ยเหลือสองไห่เพิ่นให้กันน้อยกว่าเฮา
เห็นเขาเห็นนางสามคนกับเก่งโคตรโพดแล้วแม่
เก่งโพดโพ
ดำแบบขี่รถถีบก็ได้นะ
ไปขอแบ่งนำพ่อใหญ่เลิศอีกแหน่จักสี่ห้าไห่
อันนั้นนะ
ยังยังบ่ทันอยากแล้ววันนี้นี่
<laughs> บอบอตอนนี้ก้นกับขากับไป
<laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ซ้ำแล้วแล้ว
ขอบคุณหลายๆบุคคลที่ติดตาม
หน่อย
นางตาน่ะนี่คากะ
ไปได้ยินแต่ว่า